ต่อไปเราจะมาดูคำชี้แจงเทคนิคและวิธีการใช้งานของเอกสารปพห้าฉบับ Microsoft Excel กันนะคะ คำชี้แจงจะมีทั้งหมด สิบ ข้อ คือ หนึ่ง การกรอกข้อมูลที่จำเป็น สอง การบันทึกเวลาเรียน สาม การบันทึกคะแนน สี่ การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ห้า เอกสารแนบไปพร้อมแบบทดสอบการวัดและประเมินผล หก การรายงานผลการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน เจ็ด เกณฑ์การประเมิน แปด การสั่งพิมพ์เอกสารปพห้า เก้า การบริหารจัดการชั้นเรียน และ สิบ การตั้งชื่อไฟล์ ให้ผู้ใช้เอกสารปพห้า ศึกษาคำชี้แจงตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ ด้วยตนเองพร้อม ดูเทคนิคและวิธีการใช้งานต่อไป